ห้าคงที่ก็จะเป็นเจ็ดนะครับก็จะได้หนึ่ง สอง ห้า เจ็ดนะครับ มาดูในส่วนของสูตรหลักสิบนะครับใช้หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบบนสามครั้งนะครับนะดึงเก้าลงมาศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับนี่เก้าบวกศูนย์ก็จะได้เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นศูนย์ ศูนย์ไปบวกห้าคงที่ก็จะเป็นห้าก็จะได้เก้าศูนย์ห้านะครับ มาดูในส่วนของนะผมไปอย่างเร็วนะถ้าเร็วก็ขออภัยเพื่อนๆก็รีดูเอาเร็วกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่องนะครับเลขเด็ดนะครับ เอ็กต่อนะครับนะ นะครับ ก็เป็นชุดสามตัวบนนะครับชุดสามตัวบนนะครับสามตัวโต๊ดเนาะ นะครับเป็นสามตัวโต๊ดนะครับนะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสถิติเดินดีอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแอดยกตัวอย่างมาให้ชมห้างวดส่วนที่เหลือเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูครับวิธีทำเหมือนเดิมนะครับ จะอยู่ช่วงท้ายๆตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลงวดแรกกันนะครับเพื่อนๆนะนะครับมา งวดแรกกันนะครับมา จะได้เลขตัวไหนนะครับ หลักร้อยนะครับเนาะ ก็จะเป็นนะครับ สาม สี่ เก้านะครับหลักสิบ หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับ หลักหน่วยห้ากับเจ็ดนะครับนะจับคู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้สองตัวอยู่ทั้งหมด สาม สอง หกคู่นะครับเนาะตัวนี้ไปใส่อีกนะหก หก สาม สิบแปดเป็นสิบแปดชุดนะครับเพื่อนนะเป็นสิบแปดชุดเดี๋ยวจะเป็นเด่นตัวใดเน้นตัวใดเดี๋ยวแอดจะลงชุดเต็มให้นะครับเพื่อนๆก็ตัดเลือกใช้ดูเอานะครับมาดูในส่วนของผลรางวัลที่ออกมานะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆนะครับตัวที่ออกมานะครับ คือตัวใดล่ะ <laughs> เนาะลืมเลย นะครับอันนี้เป็นสามศูนย์เจ็ดนะครับอันนี้เป็น หนึ่งศูนย์เก้าอันนี้เป็น เก้าศูนย์เจ็ด อันนี้เก้า เก้าศูนย์หก อันนี้เป็นเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์หก นะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้านะครับแล้วก็เป็นเก้าศูนย์สาม นะครับโอเคถูกต้องนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นอะไรล่ะนะครับ นะตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อ อะไรเอ่ย ผมลืมนะครับ ผมลืมผมลืมนะครับอ่ะ ก็จะมีเก้าศูนย์สาม ศูนย์เก้า เก้าศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด สามนะครับ เก้าศูนย์หกนะครับเดี๋ยวแอดขอไล่ก่อนเนาะ <laughs> ลืมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเก้าศูนย์สามนะครับศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งเก้า เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ด แปดเจ็ดสามอ่ะตัวนี้นะครับผลรางวัลที่ออกก็คือแปดเจ็ดสามนะครับก็ จะมีหนึ่งสูตรที่ผิดไปนะครับก็คือ สูตรหนึ่งนะครับ นะ ก็จะเข้าไปที่สูตรนี้นะครับแล้วก็สูตรนี้ นะครับนี่อ่ะ ก็จะได้แค่สองตัวนี้นะครับนะเพื่อนๆนะ ก็จะได้แค่สองตัวนะครับ นะครับได้แค่สองตัวนะครับงวดแรกนะ ประเดิมใช้ก็เลยได้แค่สองตัวนะครับจับสองตัวด้วยนะครับนะ ถ้ามีชนลักษณะนี้ให้จับเป็นตัวเด่นไปนะครับนี่ นะครับนะต่อมานะครับอ่ะมาดูในงวดต่อมานะครับผลรางวัล ที่ออกนะครับจับคู่แล้วนะครับของเรานะครับ นะก็คือเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ เก้าศูนย์เจ็ดตัวนี้มีตัวใดบ้างนะครับก็จะได้เก้าตัวนี้ นะครับแล้วก็ศูนย์ แล้วก็เจ็ดนะครับไหน มาครบสามตัวบนเลยนะครับนะ งวดนี้นะครับก็เปิดงานใช้มาเป็นสามตัวตรงๆนะครับเพื่อนๆนะนะครับ นะครับ ในสูตรตัวเลขที่คำนวณได้มานะครับมาได้ทุกหลักนะครับนะอยากให้เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเป็นยังไงนะครับก็จะได้เก้าศูนย์เจ็ดนะครับนะนี่เป็นงวดแรกที่ได้สามตัวบนนะครับงวดงวดที่ผ่านมาได้แค่สองตัวบนนะครับมาดูในส่วนของงวดต่อมานะครับ หลัก ร้อยนะครับห้าหกหนึ่งนะครับหลักสิบเก้าศูนย์ห้านะครับหลักหน่วยได้เก้าหนึ่งนะครับและนะครับผลรางวัลที่ออกก็คือนะครับเก้าศูนย์หก นะครับออกเก้าศูนย์หกนะครับ เก้าศูนย์หกนะครับก็จะมีเลขหกตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะเป็นตัวโต๊ดนะครับเข้าโต๊ด อันนี้โต๊ดนะครับนะ เข้าโต๊ดอันนี้ เข้าตรงนะครับอันนี้มา อันนี้ได้แค่สองตัว สองตัวบนนะครับนะก็ ผ่านนะครับ นี่นะครับนะ มาดูในส่วนของนะครับมาแอดขออนุญาตปรับกล้องนะครับนะ จะได้เห็นกันทั้งหมดนะครับ มาดูในส่วนของงบประมาณนะครับหลักร้อยหนึ่งสองเจ็ดนะครับหลักสิบเก้าศูนย์ห้านะครับหลักหน่วยได้แปดศูนย์นะครับเพื่อนๆนะครับ แปดศูนย์นะครับจับคู่นะครับก็จะเป็น หนึ่งสองเจ็ดนะครับนะเออไม่ใช่จับคู่สินะครับนะ ผลรางวัลที่ออกเนาะ <laughs> แอด สับสนแล้วแสดงว่า ถ้าเป็นลักษณะนี้สติสัมปชัญญะไม่ได้อยู่ในตัวนะครับทำอะไรก็เพลอเลยนะครับนะดังนั้น ก็แบบที่บอกนะครับเพื่อน ควรที่จะ มีสตินะครับในการทำอะไรนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดผิดพลั้งไปนะครับเนาะอ้าวที่เอสพูดให้สับสนบางทีก็ขออภัยเด้อเอามาดูโน้ตออกมานะครับผลรางวัลที่ออกก็คือนะครับ ศูนย์หนึ่งเก้านะครับนะศูนย์หนึ่งเก้าตัวนี้นะมาเป็นตัวโต๊ดนะครับก็เป็นหนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับนะ ก็เป็นโต๊ด นะครับเข้าโต๊ด นะครับนะ นี่ นี่นะครับก็มีส่วนมากจะเป็นสูตรโต๊ดมากกว่านะครับ มาดูในส่วนของงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆนะหลักร้อยเก้าศูนย์ห้านะครับหลักสิบสามสี่ห้านะครับหลักหน่วยได้เก้ากับหนึ่งนะครับนะและผลรางวัลนะครับก็ได้ ออกมาอันนี้ก็คือนะครับ เก้าศูนย์สามนะครับเก้าศูนย์สามตัวนี้มีตัวใดบ้างที่เข้ามานะครับหลักร้อยก็ที่เข้าไปก็คือนะครับเลขศูนย์นะครับหลักสิบคือเลขสามหลักหน่วยคือเลขเก้าก็จะเป็นสามตัว โต๊ดนะครับนะก็เข้าโต๊ดไปนะครับเพื่อนๆนะ ก็เข้าโต๊ดนะครับเพื่อนๆนะก็ เอาไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะครับนะสูตรนี้นะครับก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับนะเพื่อนๆไปทำย้อนหลังดูนะครับผมจะให้ สูตรวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับนะจะได้ไม่ต้อง ว่ากันได้โกหกกันได้นะครับ สามสูตรนี้นะครับมาไม่ปักหลักนะครับตัวเลขสูตรที่ผมให้ไม่ปักหลักนะเอาเดี๋ยวพาไปดูสูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณอยู่ตรงนี้นะครับนะเพื่อนๆนะมาดูนะครับตัวที่ใช้ตัวแรกนะครับใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกสามคงที่นะครับดึงมานะครับเพื่อนๆสามบวกสองนะครับบวกสามนะครับสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามนะครับเป็นหนึ่งนะครับนะบวกหนึ่งคงที่นะครับก็จะเป็นสองบวกห้าคงที่ก็จะเป็นเจ็ดนะครับก็จะได้หนึ่ง สอง ห้า เจ็ดนะครับ มาดูในส่วนของสูตรหลักสิบนะครับใช้หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบบนสามครั้งนะครับนะดึงเก้าลงมาศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับนี่เก้าบวกศูนย์ก็จะได้เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นศูนย์ ศูนย์ไปบวกห้าคงที่ก็จะเป็นห้าก็จะได้เก้าศูนย์ห้านะครับ มาดูในส่วนของนะผมไปอย่างเร็วนะถ้าเร็วก็ขออภัยเพื่อนๆก็รีดูเอาเร็วกันนะครับ มาดูในส่วนของนะครับหลักหน่วยนะครับหนึ่งนะครับ ตั้งมาหลักแสนนะครับหลักร้อยก็คือเลขเก้านะครับหลักสิบบนคือเลขศูนย์เอามาบวกกันเพื่อนๆนะหนึ่งบวกเก้าก็จะเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็จะได้ศูนย์บวกสองคงที่ก็จะเป็นสองดังนั้นนะครับนะ ก็จะได้หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับเก้าศูนย์ห้า และก็ศูนย์ สองอ่ะทีนี้ผมจะพาจับคู่นะครับนะจับคู่นะครับในชุดสองตัวบนนะครับสองตัวบนตัวที่ชนกันมีอยู่เลขสองและเลขศูนย์นะครับดังนั้นนะครับ ในของวันที่หนึ่ง หก หก นะครับนะ เด่นนะครับผมให้เด่นอยู่ ที่เลขศูนย์และสองนะครับ ผมให้เด่นอยู่ที่เลขศูนย์และเลขสอง นี่นะครับ กลุ่มของเลขเด่นนะครับนะ ก็จะมีศูนย์และสองนะครับจับคู่นะครับเพื่อนๆนะ นะครับจับคู่สองตัวบนนะครับก็จะมีนะครับ อ่าศูนย์ สองนะครับ ศูนย์ สองนะครับสอง หนึ่ง สอง เก้านะครับ สอง เจ็ด สองเออห้า สองนะครับนี่ นะครับส่วน อีกหนึ่งตัวก็คือสอง ศูนย์นะครับมา ศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับนี่ก็จะตกตัวเด่นอยู่ตรงนี้ในชุดสอง สองตัวบนนะครับสามตัวนะครับทีนี้นะครับ เราจะตัวใดมาเป็นตำแหน่งในที่ตั้งของหลัก ร้อยนะครับนะ ในเนี่ยในตำแหน่งของ ตั้งหลักร้อยเนี่ยนะครับ เรา ให้ไปอยู่ที่เลขนะครับ เก้านะครับอ่ะเก้ากับห้านะครับ นะครับหลักร้อยนะครับอ่ะ เพื่อนๆชอบตัวใดก็จับใส่นะครับนะ หลักร้อยเนี่ยผมให้เก้ากับห้านะครับ นี่เก้ากับห้านะครับหลักร้อยนะครับเป็นเก้ากับห้าจับใส่นะครับ นะคุณชอบในฝั่งของเด่นเลขศูนย์นะครับก็ ก็ให้ใช้เลขศูนย์ นะครับเป็นหลักสิบนะอันนี้ผมจะไม่เด่นในสองตัวนะครับ ให้อยู่สองกับ ศูนย์กับสองนะครับก็จะตกอยู่ตรงนี้นะครับนะ นะครับอยู่ตรงนี้นะ นะครับ เพื่อนๆก็หาตัวมาใส่นะครับ หาตัวมาใส่นะครับนะเพื่อนๆนะผมจับให้มาทั้งหมดสอง สี่ หก แปด สิบ สิบคู่นะครับในกลุ่มของเด่นเลขศูนย์และเลขสองนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือ เลขศูนย์นะครับอันนี้เป็น เลขสองนะครับนี่ ในกลุ่มของเด่นเลขศูนย์และเลขสองนะครับหลักร้อยใครชอบเก้าใครชอบห้าจับตัวใส่เอา นะครับเพื่อนๆนะจะได้ เข้าใจกันนะครับอ่ะนี่เป็นชุดสามตัวบนนะครับ ก็เอามาให้ดูให้เพื่อนๆดูกันนะครับนะเป็นยังไงนะครับสูตรวิธีคิดสูตรคำนวณหลักร้อยนะครับสามตัวโต๊ดนะครับชุดสูตรนี้แล้วก็สามตัวโต๊ดนะครับเพื่อนๆก็จับคู่ใส่ดูนะครับก็จะเป็นหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าสอง สองเก้าศูนย์ สองเก้าสองนะครับก็จะได้ทั้งหมดสิบแปดชุดตรงๆนะครับนะก็มาเป็นแนวทางกันนะครับ สำหรับ S S จับให้เฉพาะสองตัวนะครับหลักสามตัวผมจับให้ เก้ากับห้านะครับจับใส่นะครับนะก็จะเป็นเก้าศูนย์สอง เก้าสองหนึ่ง เก้าสองเก้า เก้าสองเจ็ด ลักษณะนี้ไปนะครับก็จับให้เป็นแนวทางกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ให้เป็นแนวทางกันเลขเลขเด่นสองตัวบนนะครับสามตัวนะครับหลักร้อยผมให้เก้ากับห้าจับคู่ใส่เอาเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงแต่เท่านี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ